โผครม.ล่าสุดจากกรุงเทพธุรกิจย้ำอีกครั้งมันเป็นข่าวเมาส์
ไม่ข่าวมามันยังไม่นิ่ง
มันเป็นข่าวเมาส์มาที่พรรคประชาชาติบ้างซึ่งพรรคประชาชาติเนี่ยก็คือเป็นประธานสภาไปแล้วหนึ่ง
อือฮึ
ถูก
ก็คืออาจารย์วันนอร์
ใช่
ค่ะ
นะครับคราวนี้ก็เลยมีชื่อของพันตำรวจโททวีสอดส่องครับก็เป็นเลขาธิการพรรคลุ้นเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
อือฮึ
ยุติธรรมมาเลย
ยุติธรรมนะครับอืม
แต่จอน อย่างไรก็ตามนะคะเริ่มมีแรงกดดันจากสสเพื่อไทยให้พรรคประชาชาติเลือกระหว่างเก้าอี้ประธานสภาซึ่งคุณวันนอร์เนี่ยนั่งอยู่
อืม อืม อืม
หากจะเลือกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องสละเก้าอี้ประธานสภาของวันนอร์โดยเพื่อไทยจะส่งคนไปนั่งแทน สไปซี่ สไปซี่ <laughs> มาก
เอาจริงป่ะ ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย
อืม
ในความรู้สึกผมนะผมมีความรู้สึกว่า ก็แค่เพื่อไทยเดินไปบอกอะ
เออ
ว่าต่อจากนี้จะเป็นเช่นนี้อะ
เออ
มันก็แค่นั้นเองอะพอไม่มีก้าวไกลมาเป็นอะไรถ่วงดุลแล้วเนี่ยผม
อืม ได้
อืม
เชื่อว่ามันก็แค่เพื่อไทยเดินไปบอกอะ
อืม
เพื่อไทยเดินไปบอกว่าเออหลังจากนี้
ว่าพอละ
ตามนี้นะ
ตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยเราน่าจะเป็นอย่างนี้นะส่วนอันนี้ก็จะให้มีอันนั้นและอันนั้นอาจจะเพิ่มอันนี้ให้ก็แล้วแต่เพื่อไทยบอก
เออ
ก็อารมณ์ว่าก็แจ้งไปเลย
แจ้งเพื่อทราบ
เออใช่ใช่คำว่าแจ้งเพื่อทราบนี่คือใช่เลยฮะคุณมุกบอกว่าแล้วไม่เอาคนกลางแล้วเหรอ
เออ อืม ไม่ต้องแล้ว
ก็ไม่จำเป็นแล้ว
เออ
ไม่ได้ไม่ทะเลาะกันไม่ได้เถียงกับใครแล้วนี่
คือต้องบอกว่าเออสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะฮะคุณ มุกเก้
คุณมุกเก้ reporter นะคะ
ครับผม
ถ้าคุณมุกเก้ถามว่า
นะฮะ อืม
จะต้องไม่เอาคนกลางแล้วเหรอ
<laughs> แล้วคนซ้ายคนขวา
คนซ้ายคนขวาก็เป็นประเด็นที่เราต้องพูดถึงเพื่อป้องกันการขัดแย้งในสังคมด้วยนะฮะ
เออ ยังไม่พูดถึงคนก่อนด้วยนะครับอืม
ใช่ครับผมที่สำคัญเราอย่าลืมคนทะแยงฮะ
อ่าครับผม
คนทะแยงนี่ก็มีบทบาทที่สำคัญมากเช่นเดียวกัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูตามสถานการณ์นะครับ
ตามสถานการณ์แล้วกันนะครับอย่างไรก็ให้รู้ไว้เสมอว่าทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยเราทำด้วยเทคนิค
เออมา